อายุเยอะขึ้นสายตาสั้นจะหายไปหรือเปล่า ตอนที่เราแก่ขึ้นสายตายาวจะหักลบกับสายตาสั้นไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาอธิบายให้ฟังครับ โดยปกตินะครับพอทุกคนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีสายตายาวครับ เวลาทำให้อ่านหนังสือรู้สึกว่าอ่านหนังสือยากขึ้น มองใกล้ยากขึ้น ต้องยื่นมือออกไปครับ ทีนี้หลาย ๆ คนก็คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีสายตายาว แล้วถ้าเราเคยมีสายตาสั้นมาก่อน มันจะหักลบและหายจบกันไปหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันจะไม่หักลบและหายจบกันไปครับ เพราะว่าสาเหตุของการเกิดค่าสายตาสั้นและสายตายาวเนี่ยมันเกิดกันคนละที่คนละสาเหตุครับ สายตาสั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากโค้งกระจกตาหรือว่ากระบอกตาที่ยาวจนเกินไปครับ หรือโค้งกระจกตาที่นูนจนเกินไปทำให้เกิดการหักเหแสงที่ผิดเพี้ยน แสงตกก่อนจอรับภาพทำให้เกิดสายตาสั้นครับ ส่วนสายตายาวตามวัยเมื่อตอนอายุ 40 ปีนะครับ เกิดจากการที่กล้ามเนื้อตาและเลนส์ตาของเราไม่สามารถพองตัวหรือแบนตัวได้ตามเหมือนตอนที่เราเด็กๆครับทำให้ภาพเมื่อตอนที่เราอ่านหนังสือไม่ตกที่จอรับภาพครับ สรุปเลยนะครับ สายตายาวและสายตาสั้นเนี่ยจะไม่หักลบกันเมื่อตอนที่เราอายุเยอะขึ้น แต่เราจะกลายเป็นคนที่มีสองค่าสายตามีทั้งสั้นและยาวในคนเดียวกันครับ